อู้ท่านผู้ชม
ลมบ่มีเลยนะคน
ยามเว้นเด้นี่
บ่มีลมเลยบ่มีลมเลย
ยามเว้นท่านผู้ชม
เกือบหอยใส่เกือบหาเกือบก่อน
พ่อได้ยินเสียงเด้พ่อถึงแงไปเบิ่ง
เดี๋ยวนะเกือบไปเบิ่งก่อน
เอ๊ะแปลกว่าท่านผู้ชม ชุดไทยครับ
เดี๋ยวก่อนสี
เอาก็ติงอยู่อันเดียวติงแห้งโอ้
บ่มีลมเลยบ่มีลม
โอ้หน้าขนลุกขนลุกอีหลี
บ่มีลมบ่มีลม
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับมื้อนี้ผมเดินทางมาศาลปู่ผ่านภูวงศ์ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปขอโชคลาภจากศาลปู่ผ่าน เบิ่งพอต้องรอทำบุญกันครับท่านผู้ชมโอ้ มาเป็นตาแซ่บไม่เป็นตาอยากกินน้ำแถวบัดเนี่ยให้กินน้ำในเปียงแม่
หอมห่วยๆเลย ต้มเนื้อ
จะไม่หิวครับ น้องอามมาเบิ่งกินดีครับ
เฮ้ ไอ
โอ้นี่บุญกุศลนี่ครับสร้างบุญก่อนเด้อนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พุ่น
ผู้ชมนะครับ
เจ็ดโต
กินดีสวบเอาสวบเอา
หมาน่ะ
แม่นหิวข้าวแห้งคุณ
เออ แมน
นี่ถ้าบ่เกรงใจผมก็สิกินน้ำอยู่เด้
น้อย
พอดีของมันจำกัด
พอพอ ไอ้ไอ้นุ่มอามต้ม ต้มเนื้อแล้วก็เอาเข่าเทศ
ต้มเนื้อไม่กิน
โอ้
ผสมหอมหอมไม่ห่วยนี่เขายังอยากเลยนี่
ไม่ไม่ไอ้ซิมน้ำจักหน่อยในเปียง
กินเบิดก่อน
โอ้ยได้หมดก่อนเลยบัดนี้ท่านผู้ชมเลย
ปาดมาถุงหนึ่งนะ
โอ้ยถุงหนึ่งเลยแหละบ่ได้กินเลยนี่แป๊บเดียวหมดได้พริบตาเลยท่านผู้ชมเนี่ย
เบิดเลยแอดแอด ไงเดี๋ยวเก็บ
อ้าวโอ้ยพ่อพ่อ โอ้ยโอ้ยพ่อ ไปกัดกันกันไปกัดเอ้ย
อย่าไปกัดกัน โอ้ยเนาะ ของไม่มา
จะหัวหล่อท่านผู้ชมไปกัดไปกัดกันใส่ขาพ่อขายังพอดี ขาหน่อยเก็บหัก
โอ้
โอ้
แห้งอยู่ได้ว่างั้น
ว่าอยากแห้งอะเนาะผม
ฮะ
โดนเข้าได้ว่างั้นถลาเลยวะ
เออ
เออ
อืม
เอาของไม่กินนั่นเนี่ยมาทำไล่ขากันอยู่ขาอีกหน่อย ไปท่านผู้ชมไปไปขอโชคลาภกันอยู่ศาลโอ้ เอาทางอามเพิ่นมุ่งหลังคาไหมตัวนี่
แม่นบูรณะมันไหม
โอ้ปัญญาจากหลังน้ำ
แม่นแม่นคือ
โอ้ โอ้ดูเก่งขาม
ไปครับขึ้นไปเล่นก่อน
ไปไปท่านผู้ชมไป
ครับ กับศาลปู่ผ่าน
โอ้
นะครับท่านผู้ชมนะ
เป็นจังไดแม่
จ้ะ
ขายของดีบ่
วันเสาร์อาทิตย์ก็ขายดีอยู่ค่ะ
โอ้ก็ดีอยู่เนาะ
ไปเยอะ
จ้า
ไอ้เพิ่นบูบูรณะโดนแล้วบ่แม่บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว
ดีแหละครับ
บ่เพิ่นได้เฮ็ดได้สองอาทิตย์นี่ล่ะค่ะนี่
อ
อ๋อ
อันมื้อืนี้เพิ่นหยุดไปเอาบุญบั้งไฟ
ม โอ
เป็นไงมีห้ยังเด็ดๆบ่งวดนี้
ฝันได้เลขได้บ่แม่
อัน ยายบ่ขอเสียยายว่าจะให้ขายของดี
ขายของดีขอปูเอาอ๋อ
โอ้ อันนี้ก็เป็นโชคแล้วเนาะแม่เนาะ
เป็นโชคแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ไป
โอ้ขอบคุณแม่หลายๆ
ไปได้แม่ด้วย
จ้า
ไปท่านผู้ชม
ครับผม นะครับ
ไปขอกันครับในงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกห้าเนาะน้องอาม
แม่น
น้องอามหวัดดีพระท่านหวัดดีกันอยู่ลืม
สวัสดีครับด้วยเมื่อแต่เบิ่งมากันกันอยู่
กัดทำเบิ่งหมากัดกันทั้งแสบทั้งกัดกันท่านผู้ชม ผม
เพราะเวลาเขามันแคบ
เข่าแสบนี่แหละของแสบนี่ก็ต้องแย่งกันเป็นของธรรมดาเนาะ
แม่น
โอ
ที่จริงอ่ะตะวัน
้ ฮะ
อำหอมมาถุงบักไงดิ ถุงเต็มถุงเลยมันได้พริบตาเลย
หมดได้พริบตา ครับ โอ้
นี่ครับท่านผู้ชม
เพิ่นเฮ็ดใหม่ท่านผู้ชม
เพิ่นบูรณะปู่พานใหม่นะครับผมนะทำใหม่หลังคาใหม่หมดเลยนะครับผมนะ
โอ้เอ้าน้องอามหินเพิ่นก็ย้ายมานี่ที่เขาของงวดที่แล้ว
อืม อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมปูพานโอ้เพิ่นบูรณะใหม่
งวดที่แล้วอย่าลืมเด้อหมองนี้เด้อ
แม่นนี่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 
เพิ่นน่ะศูนย์สอง
นี่ท่านผู้ชม
อืม
ศูนย์สอง
งวดคืองวดที่แล้วหมองนี้
แม่นงวดที่แล้วครับ
นี่นี่เห็นไหม
ศูนย์สองมีหาน้ำตัวน้องอาม
นี่มีสามผมนี่เบิ้งมึง
มีสาม
สาม
โอ้ศูนย์สองห้าสาม
แม่น
เนี่ยครับท่านผู้ชมปูพานมันกำลังบูรณะครับท่านผู้ชมโอ้
นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้กันท่านผู้ชม
ครับมันนี่ไม่ยังมาเนาะเลขทูบบ่มีนะกวนหาอยู่นี่บ่มีเด้อ
โอ้ เหล็กถูกบ่มี
ฮะ
ฮะ เหล็กถูกเพิ่นจุดไหม
อันนั้นอยู่หุ่นว่างเอียงอยู่กับขัน
อ๋อนี่บ่
อ๋อเนี่ย
อ๋อสี่สามสอง
อ๋อเหลือโชคไว้อยู่ในกระถางไง
นักวัน
บ่มี
ถ้าบ่สี่สามสองกับสองสามสอง
อ๋อหัวขาดไป
แมน
แมนแมนแมนสองสามสอง
สองสามสองสี่สามสอง
กับสี่สามสองท่านผู้ชมเลขถูก
ไปผมพาเดินดูครับผม
ไปท่านผู้ชม
เพิ่นก็ง่ายออกมาได้
โอ้เพิ่นบูรณะใหม่ท่านผู้ชมเอ้ย
กำลังบูรณะปูพาน
เป็นบุญอยู่ครับท่านผู้ชมที่ได้มาเห็น ปูพานภูวงครับท่านผู้ชม
ตรงแถวนี้ก็น่าจะทำใหม่หมดคือพูดง่ายๆแถวเนี้ยทำใหม่หมดเลยนะครับผมเนาะ
อืม
ว่าดีนะครับผมท่านผู้ชมนะ
อันนี้เพิ่นกะเฮ็ดเป็นเหล็กกันไว้นะครับย่านเศษเหล็กเศษปูนมาโดนปูนี่ครับท่านผู้ชมโอ้จิ้งจกคือไปจับอยู่ขาปูจังซั่นหึจิ้งจกไปจับอยู่ขาปูอืมจิ้งจกจับอยู่ขาปูท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึงนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้จะไปที่แก่นขามพันปี
อืม
นะครับผมนะเดี๋ยวไปที่นู่นด้วยนะครับพันปีด้วยกันนะครับอืมโอ้พอดีเส้นเลยเจ็บเอาหลังปูนนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมจิ้งจกจับอยู่ขาปู
ที่ไหนนะก่อน
อื้อเห็นเลขว่าท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อ
เทียน
แต่ว่าคล้ายๆเห็นเลขเป็นสองสามหรือห้าสามน้องอาม
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมนี่
มาโอเคครับนี่ครับปูพานครับผม
นี่
นักวัน คุณ
อันไหน
ลมบ่มีเลยนะกวน ชุดก็ติงเอง
ไม่ยังไม่ยัง
พอ
เอ้า
เดี๋ยวพ่อเว่าก่อน
ชุดติงอยู่อันเดียว
ชุดติงเอง
พ่อเว่าก่อน
ลมบ่มีเลยนะกวนลมบ่มี
แล้วพ่อจะบอก
เห็นปะ
ลมบ่มี
เห็นปะเห็นอยู่ปะ
อิหยังพ่อ
พ่อพ่อมานั่งปูพ่อได้ยินเสียงพ่อพ่อ พ่อพ่อเงี้ยไปนี่ เห็นตัวนี้ตีงอันเดียวพ่อกำลังสิบอกเธออยู่ว่าให้ไปเบิ้ง
เดี๋ยวคนคนติงเองเดียวคน ติงเองเลยนะคน
ว่าให้ไปเบิ้งชุดนั่นเบิ้ง
อู้ท่านผู้ชม
ลมบ่มีเลยนะคน
ยามเว้นเด้นี่
บ่มีลมเลยบ่มีลมเลย
ยามเว้นท่านผู้ชม
เกือบหอยใส่เกือบหาเกือบกัน
พ่อได้ยินเสียงเด้พ่อถึงแงไปเบิ้ง
เดี๋ยวนะเราไปเบิ่งให้กัน
เอ๊ะแปลกว่าท่านผู้ชม ชุดไทยครับ
นะคน ติงเอง
เอาก็ติงอยู่อันเดียวติงแห้งนะโอ้
บ่มีลมเลยบ่มีลม
โอ้หน้าขนลุกขนลุกอีหลี
บ่มีลมบ่มีลมไม่มีลมท่านผู้ชม
ขนลุกแท้ๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ หารองเท้าก่อน เอารองเท้าอยู่ใส่นอนเนาะ
ลมไม่มีนะครับ ลมไม่มีเลย
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อผมหารองเท้าก่อน
บ่มีลมเลยเอามีลมจะเบิ่งใบไม้เอาจะสังเกตใบไม้เอา
โอ้
ชุดตีเองท่านผู้ชมชุดตีเอง
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา ลมกับบ่มีน้องอามจะเข้าไปใกล้
ผมมีตะแกรงนะคน
ถอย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 ออกมาเบิ่ง
ไปเบิ้งโลดว่าว่าว่าเพิ่นหาเทียบเพิ่น
แปลกบ่ท่านผู้ชมอุ้ย
เออไปเบิ้งโลด
ตกใจหมด โอ้ยตกใจเหยียบเหล็ก
ท่านผู้ชมเอา มีอยู่สองชุดแต่ติงอยู่ชุดเดียวท่านผู้ชม
จริงเองจริงเอง
มีอยู่สองชุดแต่ติงอยู่ชุดเดียว
คุณท่านผู้ชมแปลกวะ
แปลกบ่แปลกบ่
เดี๋ยวคนแปลกนะคนเดี๋ยวคนล้มมันมีตะแกรงเลยท่านผู้ชมเอ้ย
เอาติงอยู่ชุดเดียวเอา
ตีอยู่ชุดเดียวเอา
เอามีสองชุดติงอยู่ชุดเดียวเอา แปลกบ่ท่านผู้ชมนี่บ่กล้าเข้าใกล้เลย
บ่กล้าเขาไกลอีหลี คือมีความรู้สึกว่า เอามีความรู้สึกได้นี่ เพิ่นให้ที่ให้เขาเบิ่งหยังสักอย่างหนึ่งไหมนะกวน
เอ๊ะ
นะ อ่ะอยู่ได้นะกวน เดี๋ยว
ขอเพิ่นเบิ้งเลย
ขอเด้อเจ้าแม่เด้อที่ว่าอยู่อยู่สุดเจ้าแม่อยู่นี่เด้อ
ขอเด้อเด้อเด้อเจ้าแม่เอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไว้
เออลูกหลานขอเบิ่งเลยเด้อ มันนะกวนติงติงไงเรานะกวนติงเองอีกแล้ว
เอาเอาคือติ่งแฮงเด้อท่านผู้ชม
ติงแห้งอีกแล้วนะกวน
หึ บ่แม่นเพิ่นสิให้เบิ่งเลขอยู่ไม้แขวนบ่น้องอามน่าบ่กล้าจับเด้ไม้แขวนมีเลขบ่น่ะ
ไม่นะคน
มีตาอยู่น่ะ
เดี๋ยวนะ
น้องอามขอเพิ่นก่อนเด้อ
ขอเด้อลูกหลานขอเบิ่งก่อนเด้อ
โอ้ติ่งยังไงเลยท่านผู้ชม
นะคน เดี๋ยวเด้อ ไม่แขวนนี่เป็น หนึ่งเก้าแปดเก้า กับ
ฮะ
สี่สามสองหกหกสี่หกโตเลย
โอ้ได้เลขหกตัวเลยท่านผู้ชม
ขอเบิ่งก่อนเดี๋ยวกูยังเบิ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจับให้
จับไปก่อน ยังไปซุ่มเออยังดีกว่าพอละ หนึ่งเก้าแปดเก้า สี่สามสองหกหกสี่
หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
เออ หนึ่งเก้าแปดเก้ากับสี่สามสองหกหกสี่ไปนะกวนเบิ่งเลย
เอาเอาน้องอามสู้ให้หน้าเบิ่ง
จับไปนะ เออเดี๋ยวจับไปเด้อ เป็นท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนะ
โอ้
นี่
เป็นเป็นเลขตัวใดน้องอาม
หนึ่งเก้าแปดเก้า สี่สามสองหกหกสี่
รางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
แมนครับผม
โอเคครับเนาะ
ไป
ไปบ่รบกวนเพิ่นแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผู้ชมไป คนไปแล้ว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 
โอ้ยขนลุกขนลุก เดี๋ยวเดี๋ยว
โว้ถึงลมมาเลยนะกวนไปแล้วคนลุกคนลุกคนลุก กังเว้นเลยนี่นะกวนกังเว้นเลยนี่
ติ่งอยู่ชุดเดียวท่านผู้ชม
สิ่งอยู่ชุดเดียว นะครับ
เบิ่งดีๆด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ย
อะไรกวน หลังจากเขาเบิ่งเดี๋ยวลมมาเลย ลม
แปลกเนี่ย
ลมเบิ่งลมลม
นะ ลมมาเลยท่านผู้ชมเลยปิวอยู่ชุดเดียว
แมนแมนแมน ไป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 ขอเบิ่งทุกคน
ไป
โอเคครับผมท่านผู้ชม
โอเคครับผม
เดี๋ยวไปขออ่าปู่ผ่านภูวงก่อนนะครับผมนะโอเคครับ
จุดธูปจุดเทียนกันเนาะ
แมนครับผม
ไป ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนไหว้กันหน่อย
มานะครับ เดี๋ยวมากราบไหว้บอกกล่าวนะครับขอโชคขอลาภขอพร กับศาลปู่ผ่านไปพร้อมๆกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับผมเบิ้งหันนี่ เองเอง
โอ
ที่ที่แรก้คือว่าที่แรกเขาเห็นลมยังไม่มาเนาะ
เพราะ
ติงแห้งขึ้นแห้งขึ้น
บ่ บ่
ที่แรกที่แรกที่แรกไม่มีลมนะครับผมเนาะอ่าที่แรกไม่มีลม
บ่มีลมเลย พ่อว่าสิบอกเธอนะแต่ว่าเธอไปเห็นก่อน
อืม
พ่อคือพ่อเห็นแต่ที่แรกแล้ว
มันทาบูรณะมองนี้แล้วนี่ งามเป็นแต่คน
งามแล้ว
อืม
เห็นหลังคาเห็นหยังอะไรอยู่หัน
อลังการแล้วปูพาน
งาม
เดี๋ยว ก็ท่านติด
แต่ว่ามามาตรงนี้ท่านผู้ชม ปวดหัวเลยนี่ ปวดหัวตึงๆเลยตั้งแต่บอกว่ามันจะยุ่งเลย
อืม
ปวดหัวแห้ง วิ่นหัวไหม
วิวินในตา
วิ่นบ่มันมันวิ่นหัวเครื่องเดียวเป็นคนคือจังแบบอีหยังมากำกวมหัวเขาไหม
อากาศร้อน
อืม
หืม
อากาศร้อนเป็นจังซี่ครับ
บ่
วินหัว
นุ่มอามแกสิเวลาไปศาลโน่นนี่นั่นเนี่ยแกสิเป็นจังซี่
แมน จะเป็นยังสี่ตลอดเลยนะกวน
เป็นที่นอนที่หนาวก็ซ้ำ มันแกเป็นมาแต่ใดอือ
คือจัง วางตัวนี้คือจังสีหาวแบบสีหากไหมนะกวน
อืม คล้ายๆก็ว่าคือจังคนกำลังตกแหม
อืม
อืม
บางๆจังหน่อย
เออเออคันคันไม่เห็นศาลคือจังคนแบบ
คือจังสีหาวคือจังสีหาวแบบสีหากไหม
งงๆครับ
มีมีความรู้สึกจริงจังไหม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
รับตะเทียนคอย
ตั้งสมาธิตั้งสติขอเพิ่น
เอามันนี่น่าจะบังให้
แป๊บนึงนะท่านผู้ชมเด้อ
ทรงจิตทรงหยังมาหามาขอเพิ่น ตั้งจิตอธิษฐานเอา
อืม อ่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาบอกกล่าวปู่พร้อมๆกันเด้อผมกะ
ครับ
มานะครับ
เอาว่าไหม
ปู่พานเด้อปู่เด้อลูกหลานน้องอามคนเดิมคุณพ่อต้องรอทางช่องอภพล channel เด้อปู่ เข่าจังๆปังๆงวดที่แล้วปูให้มาตรงๆเลย
เข้าคักเลยเนาะ
เก้าหกหกเก้าศูนย์สองสองศูนย์จังพักจังแน่โพด
อืม
เดอปูเด้องวดนี้จัดมาตรงๆเดอปูของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
งวดที่แล้วเขย่าเซียมซี่สองไม้แรก
แมน แมน
สองไม้สุดท้ายนี่ลงพร้อมกันท่านผู้ชมไม้แรกตกลงเป็นเก้าไม้ที่สองเป็นหก
ครับผม เขาเป็นหกครับผม
เก้าหกเต็มเต็มครับท่านผู้ชม
แมน แล้วก็ศูนย์สองเห็นอยู่หมองเลขพาเพลิน
ศูนย์สองอยู่หินเนาะ เลขพาหิน
อยู่หินพาเพลินนะครับผมนะ อ่าบอกกาวปูเด้อแต่บ่ยกนะมุกเจ้าก็บอกกันเด้อข่อยก็บอกกันเด้ตาคนต่างบอก
แม่น ครับ
นะครับผมนะเออ
จังใดกะ มาของวันนี้ ถ้าหากลูกหลานมีบุญนี่หลีเนาะให้พ่อต้องรอเขย่าเซียมซี่ให้เข้าครึ่งงวดที่แล้วตรงๆรถเก้าหกเนาะ
แมนแมนครับผม
บ่ว่าสิเป็นหม่องใดก็ซ้ำแหละถ้าปูจะ
อืม
เหลือตนลูกหลาน
จะปวดผายให้
อืม
ตะปูเด้องวดนี้ตะปูเด้อ
ขอเด้อปูเด้อขอตองวดเลยงวดนี้
จังจังปังปังดังดังตะปูเด้อสา
ครับปังๆเลย สาธุ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเอาธูปไปปักก่อน
พอดีกระถางถูกเพิ่นย้ายลงข้างล่างเพราะว่าการบูรณะบ่ทันแล้วครับท่านผู้ชม
นะครับ อืม ครับ แป๊บนึงนะครับ
คือแกนนี่ คือแกนเนี่ย
เปลี่ยนใหม่
ทำไมแกนอย่างนี้ สองสอง
แม่นต้องว่าเอาน้ำมาหด
ขอนั่งก่อนท่านผู้ชม คือ เดี๋ยวนี้นี่ วินหัวไหม คือวินหัวแบบ ปวดติ้วติ้วเลยท่านผู้ชม อืมคือยังวินในตาไหมทักวัน
อืมอืม เป็นเลื่อยนุ่มอ่าง
อืม
เห็นเห็นหมาเราอดหัวไป เอาของมาให้กินเรากัดกันเลยหมาตัวนึง
เห็นมา ครับผมแป๊บนึงนะครับ
คาบไปเหยียบโดนขาพ่อแบบ <laughs>
ฮะ
ผมเราหัวหมาตัวนึงมันกัดกัน ปากมันหลุยเกียบ
เดี๋ยวได้ไหม
เออ
คาบขาพ่อตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อแป๊บนึง ปวดหัวไหม
มันบ่หลุยตัวเนาะ
อืมน้องอามเพิ่นถ้ามาจั่งซี้เพิ่นจะปวดหัวมันก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังครับ หรือเพิ่นจะมีญาณจั่งใดกับ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิหยังผมก็บ่รู้เนาะอันนี้เราก็
แต่ว่า
คิดไปเนาะน้องอามเนาะ
ปวดหัวแห้งนี้แบบ ปวดมากนี่ขึ้นมานี่ซีกหนึ่งแบบ
อืม
ไม่เป็นยังไงว่าตั้งแต่มาศาลปู มีความรู้สึกนั้น เรื่องเพิ่นสิให้อีกเนาะพอดีคือจังสิเว้าก็อยากสิเว้ากับเฮาบ่เบิ่งทรงแล้ว
ไอ้คือเก่าบ่ อืม
นะครับมา
ไป
เดี๋ยวคุณพ่อทองดอกเขย่า
พอ
เซียมซี
โอ้ย
นะครับผมนะ
ทองหล่อไม่ใช่ทองหลอก
เออทองหล่อ
ว่าคิดเรื่อยดิหมอนี่ โอ้
<laughs> เออลืมไป
เออปูพานเอ้ย
นะครับ
เอาเอาของขึ้นงวดที่แล้วเด้อพ่อเด้อ
บอกผู้ขามาขอเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งเอาจังก็งวดที่แล้วเพราะว่า สามตัวตรงๆเลยบัด
อืม
สองตัวอีกตั้งหากเลขไทยเด้อเลขสองตัวนะ
ครับ
สาธุปูพานจัดมา
อืม ไม่แรกครับท่านผู้ชมน้องอาม
ได้หมายเลขสามครับผม
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับ สามนะครับผม หมายที่สองครับผมค่อยมาดูกัน
อืมลงแห้งครับ อ่ะ
ได้มาหมายเลขเก้าครับผม หมายเลขเก้าครับ เก้านะครับผม
หมายเลขเก้าครับไม่สอง
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน กล่องก็เป็นเสีย
กล้องเป็นยังไง
กล่องมันแบบ มันก็ได้จับสิแม่ จักจักเป็นอีหยังบุกกล่องกูนี่
ต้องไทยเป็นระบบธรรมดา
อืม อืมอ่ะ มาก่อนจะลด
อ่ะ
เดี๋ยวมาที่สามครับผม
ครับ
ห้วยห้วย
อ้าวอ้าวอ้าว
มันที่ออกซี่ไม่คืองวดบางหันโอ้คือคืองวดที่แล้วต้น
อันนี้ถือถือถือว่าออกป่ะนี่
ไม้ที่
ก็จักละเอาเกาไว้เองที่ละนี่
ไอ
เตี้ยว่ากะเลเตี้ยว่ากะเลขหนึ่งละดอก
ไม้ที่สามได้มาหมายเลขหกครับผม มีสาม มีเก้ามีหก
มีเก้ามีหก
แล้วก็ไม้ที่มันค้างๆเนี่ยที่พ่อต้องรอกำลังจะออกมานะ
หมายเลขหนึ่งที่จะออกพร้อมกันนี่
หมายเลขหนึ่งครับผมมีสามมีเก้ามีหกมีหนึ่งครับ
อืมสิออกก็บ่ออก
โอเค แมนครับผม
ครับ สามเก้าหก
แมน
ครับ
โอเคครับผมท่านผู้ชมไป ก็เดี๋ยวไปดูเลขทูปกันนะครับผมนะ
อ๋อเลขทูบจุดที่นี่ครับท่านผู้ชม
แมนโอเค
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขทูบกันครับอ๋อเลขทูบใหม่หมดแล้วน้องอาม
แมน
ใหม่หมดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เจ็ดเก้าเจ็ดครับท่านผู้ชมได้เจ็ดเก้าเจ็ดครับ เลขทูบศาลปู่พานของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สาธุเด้อปู่เด้อเขาครึ่งงวดที่แล้วสาธุเด้อปู่เด้อเอานางอามมาเบิ่งเจ็ดเก้าเจ็ดครับท่านผู้ชม
อ่ะนะครับ
ขอให้แล้วเนาะ
ท่านผู้ชมเอาตามนั้นแหละกับ
เลข
ศาลปู่ผ่านภูวงได้แล้วทั้งเลขถูกเลขเซียมซี่
ครับ
คุณ
โอ
โอ้เรียก้ชุด
ชุดไทยหมายทั้งเสือ
ของแท้
รางวัลที่หนึ่งหกตัว
หกโต
ชุดไทยครับท่านผู้ชม
นี่
นะครับ เอาแค่นี้
บ่คาดคิดว่าจะเจอแบบนี้เลย
แมน
ครับ
ได้ทั้งรางวัลที่หนึ่ง
แมน
ปู
เอา
เอาแขนแขนเนาะเอา
พานนี่เรามีเรื่อง
แมน
ซ้ำเนาะ
แปลกๆให้เห็นอยู่ตลอดเลยเนาะ
แขนแขน
ก็คือพูดง่ายๆแค่นแค่น
เอาแขนแขน
แค้นๆ
อืม
ซ้ำนี้แหละ
ครับ
นะครับสำนี้เลยนะครับผมนะโอเคครับเอาตามนั้นนะครับผมนะกับศาลปู่ผ่านภูวงนะครับซึ่งกับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องอำพล channel นะครับก็ได้มาขอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับผมเนาะกับคุณพ่อทองหล่อนะครับโอเคครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์ม
ครับ
คนเดิมนะครับ คงไม่คันเดิมแล้วแหละ
เดี๋ยวจะบอกว่าหนุ่มอาร์มคันเดิมอีกนะ
<laughs> นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอำพล channel หนุ่มอาร์มคนเดิม
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ซึ่งเพื่อนเพื่อนก็เดินทางมาตั้งแต่บุรีรัมย์ลีนะครับผมเนาะ
บุรีรัมย์
เอ้ยบุรีรัมย์นะครับผมเออ
อืมบุรีรัมย์
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาลงคลิปมาให้ทุกท่านให้ดูแต่ละคลิปแต่ละสถานที่แต่ละศาลที่เราไปขอมานะครับผมนะ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีทุกท่าน
นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่บุรีรัมย์เว้าภาษาเพื่อนบ้านเป็นบ่อยู่แถว
โอเค
เว้า
แถว
เว้าบ่เป็นครับ
โอ้ อยู่
ตรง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 
<laughs> เว้าบ่เป็นผม
บ่เป็นบ่โอ
ก็เป็น
้
ผมคนลาวแท้ๆ
อ๋อโอเคครับผม สวัสดีครับผมอีกเคหนึ่ง
ครับผม
ครับ